พี่น้องมื้อนี้พามาขุดหน่อไม้ มาสับหน่อไม้ก่อนเห็น เห็นอยู่พอได้แกงอยู่พี่น้องมามามานะทางนี้ นี่มาทางนี้ เห็นบ่ นี่หน่อไม้นี่ เห็นอยู่หน่อหน่อหนึ่ง หาเบิ่งพอได้แกงนะพี่น้อง
มันสิ สับได้บ่มันแข็ง เออ เอาส่ำนั้นเออเออ
นี่เหรอ อ่อนโหดบ่ ได้แล้วได้แล้ว อ่อนโหดบ่
พอดี พอดี
ไปไปทางพุ่นอีก ได้แล้วได้แล้วหนึ่ง ตัวนี้เป็นน้ำหน่อไม้น้ำตัวนี้เป็นหน่อไม้น้ำ นี่หาหน่อไม้น้อย อ่าไว้นี่ก่อน อ่ะไว้นี่ก่อน ซับต่ำๆ
หน่อน้อยก็สับต่ำหน่อใหญ่ก็สับที่สูงๆแหน่
โอ้ โอ้หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่นี่ นี่ หนึ่งสอง สามนี่ สี่นี่ นี่ทั้งพี่น้ำอีกห้า หกเอาหมดบ่ล่ะ เอาหมดบ่ เอานอนนี่ก่อนเนาะ
อืม อืม
ตัดเลิกบ่ล่ะซ้ำนี่บ่
เออสับไปฮะเออ
นี่บ่
เอามือหัก
ได้แล้วได้แล้ว แล้วได้อีก ตัวนี้ อันนี้ นี่
สับสูงๆแหน่เออ มองกันนะเออ
ซ้ำนี่บ่ อืม มองที่สอง หน่อยเอาบ่
อืมอืม อืมสับสับขึ้นอีก
ตัวนี้ แก่บ่ตัวนี้
อืม
ใส่มีหยังได้อีก
นี่ยังตัวนี้
บ่งาม เหงา บ่มีเห็ดบ่ ทำนี่เนาะ
อืม
เอาไปที่ไหนจี้เอา
กี่ทอดเนาะ
ตัวนั้นเอาอยู่
เอาแต่เนาะ เอาไว้เขาสิกินเอาไปต่อ
วัดตัวหน่อยนั้นเอาไว้ซ้ำละ ไว้แน่ ไป ได้หานอพี่น้องได้หานอ ใส่ นอใหม่นะ อันนี้
เออนี่นอนหนึ่งเฮาบ่ได้เข้าไปส่งปุ่นสำรวจหยังส่งปุ่น
ตั้งกล้อง อ่ะในเลือดนี่นี่พี่น้อง ไปหานอก็นี่ ไปไปตะพูนไปไปก่อน อ่ะทำมานี่ วางไว้นี่ อ่ะสำนีก่อนเนาะครับ เอาสำนีก่อนครับ
ปิดหม้องไหน